สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับผม เช่นเคยครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ แลงๆจักหน่อยครับพี่น้องมาอัปเดต หน้างานการก่อสร้าง ห้องตัดชุด ครับผม ห้องตัดชุดเก็บชุดพี่น้อง มาเบิ่งตอนแลงๆ ที่พอว่าสิฉาบสองหน้านี่ให้มันแล้วแล้วสิแล้วบ่เฮาสิไปเบิ่งกัน พอแดงเราสิเอาให้แล้วภายในมื้อนี้ว่าซั่น ไม่ยังมาแล้ว ได้หน้าหนึ่ง แล้วอีกหน้าหนึ่งพี่น้องสงสัยเพิ่นโยก ไปเฮ็ดไอ้หน้างานนั่น หยังกันล่ะห้องน้ำ ไปเบิ่งหน้างาน ไปเอา ไปอัปเดต ของตัวเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับช่วงเย็นๆมาอัปเดตเบิ่ง โอ้แผ่นมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผม ลบกัน เพราะว่าไอ้การใช้ระวังและทายทั้งครึ่ง ติดเหลืองมานะ ติดคือบ่ผ่านนะ แบบว่าความเสี่ยงการทำงานด้านบนนะ เพราะมัน ไม่ได้เกี่ยวกับคนเบิ่งดอกมันเกี่ยวกับกฎ YouTube ของเขาเนาะ ประมาณนั้น กำลังยิงด้านบนครับ แต่ว่าผมถ่ายก็คือบ่เป็นหยังวะผมก็ถ่ายประจำเลย เพราะแต่เราของเราช่องใหญ่นะมันอาจจะ เขาสนใจแต่ว่าของผมอาจจะบ่จับ AI ระบบ AI
มาที่นี่เห็นขั้วนี่ดิเพิ่นแจ้งไว้ไปงานแม่ เบิ่งไป
ผมได้ข้อมูลแค่ว่าตีพังไว้แล้วพี่เล็กมีข้อมูลบ่
มานี่มา มายกตรงท่อนี้ออกให้พี่หน่อย ก็นี่แหละค่ะตีผังตรงนี้
คือผมได้ข้อมูลมาว่าคือตีพังเรียบร้อยแล้วผมให้ข้อมูลพี่น้อง
พี่กับสิเท่เลย
เทมื้อใดครับ
พฤหัสค่ะ
วันพฤหัสพรุ่งนี้พุธพฤหัส
พรุ่งนี้ก็จะเอาช่างเข้ามาอีก ยกท่อตัวนี้ออกเอาฝาปิดเลยยกท่อตัวนี้ออกครับเอาไปพูดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงยุดวุดไปยืดให้ ค่ะก็คือเพื่อนเด็กเที่ยนี่นะคะคือจะ เททั้งหมดเลยเพื่อเด็กจะได้นั่งกินข้าวนั่งอะไรเผื่ออยากมานั่ง
อ๋อ ผมอยู่ผมเช่าบืดเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
กว้างขวาง แล้วการมุ่งคือสิมุ่งเหย้าเลยบ่พี่
บอค่ะ
ปิดเบิดบ่หรือว่าแยกเป็นส่วนมันบ่
เพราะว่ามันกลัวมันอึดอัด
อ๋ออย่ามันอึดอัด
แม่นค่ะทางห้องเห็ดเลยนี่มันจะมีอากาศเลยพี่เลยวางสีนะคะ
ย่าน อย่ามันอย่าลมบ่ลวง
แม่นค่ะ
ครับ
ครัวพี่ก็สิยกระดับขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็สิพื้นกับเข้าไปเลยค่ะแต่ว่าครัวเขาสิเฮ็ดระดับขึ้น
มีแปลนไหมครับหรือว่า
อ๋อมีแล้วคุยกับซอเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอารูปแบบไหนก็คือแปลนคือเป็นแปลนในหัวเลย
แม่นค่ะ
อ๋อ การก่อด้านข้างคือก่อทึบบ่พี่ หรือว่ามี
ด้านข้างโล่ง มุมนั้นจะเป็นห้องเก็บของ ครับ จะมีหน้าต่างประตูแบบนี้เลยค่ะ ห้อง แต่ว่าจะไม่ค่ะ ก็จะไม่กว้าง มันจะมีอยู่ห้องเดียวนะคะ
อันนี้เป็นห้องปิดบ่ครับ เป็นห้องปิดบ่ หรือว่าเป็นโล่ง
เป็นโล่ง โล่งแล้วก็จะมีอ่าง อ่างที่เราไว้วางผักวางหยังไว้ค่ะ เฮ็ดเป็น
ครับ คอก ครับ
แล้วก็ ครับ เขาจะเทขัดมันล่ะ ให้มันน้ำมันทะลุไหลลงไป
ครับ มีอ่างล้างผักล้างอิหยังเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้คือ 5 เมตรใช่ไหม
5 เมตรพี่ พี่ แล้ววันนี้ผมถามด้วยความกังวลนี่สิ ที่ป้าอำนาจเคยบอกไว้
ค่ะ
ระยะการเท มันไกล รางเฮาเนี่ย
อ๋อ พี่จะทำแบบนี้
จังได
พี่จะรถจอด แล้วพี่จะเฮ็ดตัวค้ำ ค้ำจะเป็นสเต็ปสเต็ป
ยาวเลยเห็นปะ
นี่เลยค่ะ เพราะว่าใส่คนเทมันไม่ได้
ครับ
มันมิกบ่ได้ มิกปูนบ่ได้ค่ะ มันจะทำให้ปูนเฮานี่ร้าว
ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นหนาใหญ่
ต้องใส่ซีแพคมีเกรดจักหน่อยแล้วนะ
แม่นค่ะ แม่น
ซีเรียสเรื่อง
ใช่
สเตรน สเตรทเนาะ
แม่นค่ะ สเตรน เพราะว่าเฮาผสมเองนี่ มันได้
บ่ได้
แต่ว่าอนาคต
แต่มันบ่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะ อนาคตข้างหน้ามันอาจสิร้าว สิหยังจังซี่ไหมคะ มันเนาะ
ครับ
เฮาต้องวางไว้เมตรนำนะคะ ไว้เมตรเฮาต้องวาง
ครับ ครับ
ปรับดิน
นี่แหละ ที่แรกป้าอำนาจเราท้วงแต่ที่แรกว่า
แม่นๆ
เออ
แต่ว่าพี่
คือไปทางหลังก่อนน่ะนะ
เออ พี่ก็จะให้รถจอดนะ พี่ก็
เออ ถ้ามีราง
ภาวนาว่าบ่ให้ฝนตก
โอ้ย บ่ตกดอก
ถ้าฝนตกรถเฮาเข้าบ่ได้
ครับ บ่ตก บ่ตก ผมคิดว่า
รางค้ำมาเลย บ่ให้มันนั่นคือ
บ่ตกดอกครับ
เอารางมาประมาณห้ารางก็จะน่า
แต่ว่าผมคิดว่าสิเด้
พี่ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตก
เออ บ่ให้ตกดอก บ่ให้ตกดอก พอสงกรานต์เราบ่ให้ตกดอก
ค่ะ
ให้แล้วงานเทแล้วแล้วพุ้นล่ะ
ค่ะ ก็จะเอาช่างเข้ามาเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้งานเราเพิ่มแล้ว ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็น่าสิเสร็จ เฮารับปากว่าสิเสร็จสิ้นเดือน
สิ้นเดือน ครับ
คือจะไม่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็ 22 เด้
แม่นค่ะ แล้วก็ตัวนี้ 2 อาทิตย์ ก็น่าสิภายใน 2 อาทิตย์ค่ะ
ครับ เก็บเหลือ รวมเก็บรายละเอียดด้วยหยังเนาะ
ตัวครัวก็จะเฮ็ดไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ ก็คือ แต่ละงานคือเดินไปพร้อมกันเนาะครับ
ใช่ ใช่ เดินพร้อมกัน
คือให้มัน
ช่างเข้ามาช่วย
คือบ่ได้รออันใดอันหนึ่งเสร็จ
ไม่รอ ไม่รอ
นี่ครับพี่น้อง จังซี่เขาจังเอิ้นไอ้ผู้รับเหมาของแท้พี่น้อง งานต้องเดินเด้
แม่นสิมาสามสี่คนมา เขาต้องเดินค่ะ คือต้องเฮ็ดเนี่ย อีกคนหนึ่งเขาต้องแบ่งมา ฉาบปูนดูหรือยัง น่าจะดูแล้ว
พาไปเบิ่งแล้วครับ แต่ว่าที่พ่อแดงตัวผม ลาวว่าสิฉาบให้มันแล้วสองฝั่ง ลาวแล้วฝั่งเดียว ลาวไปไส
ลาวไปธุระอยู่ตอนนี้
โอ้ ผมว่าสิท่วงเนาะอยู่
ขอบ้านช่างแดงมาขอพักครึ่งวันนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ โอ้ กะย้อน เออ ลาวติดธุระ บ่ซั่นก็สิแล้วอยู่ดอก
แม่นค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เราอาจจะเฮ็ดทั้งคืนก็ได้ ยังบ่รู้
ยามคืนพร้อมติ
ให้เราเฮ็ดถึงประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าเกรงใจทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดโอจักหน่อยจักชั่วโมง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าปูนเนี่ย
ครับ เอ้า
นั่นไปแล้ว
เดี๋ยว
จ้ะ นี่แหละค่ะ งานเพิ่มเติม
ครับ เอาพี่ มาหน้างานนี่ต่อ มื้อนี้ก็น่าสิมุงแล้ว มุงแล้วเสร็จ ก็สิหยุดไว้ก่อนบ่ พอก่อนหรือว่าสิก่อต่อเลย
พี่ว่าสิบ่หยุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ว่าสิบ่หยุด เพราะว่าปูนเอาลงแล้วพี่
อ๋อ ก็สิก่อต่อเลยโอ้
แม่นค่ะ
สุดยอดครับ นี่ จังแม่นของแท้เนี่ย ย่านแต่งานบ่แล้ว บ่แม่นย่านแต่งานแล้วเนาะ
เฮ็ดงานบ่แม่นสิเอาแต่เงินไปอย่างเดียวเด้ค่ะ เฮาต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งปริมาณงานนำ
ครับ
ค่ะ เฮาสิเบิ่งว่ามื้อหนึ่งเฮาควรสิได้อีหยัง
แม่น มันต้องมีโปรเกรสซีฟเด้แต่ละมื้อ
บัดทีนี้มันนี่บ่ได้ พี่ก็เลยว่า เออ มันจะครอบหน้า พี่เลยเขามุง
ยังไง ยังไง
ครอบให้มันแล้ว
นี่เป็นหน้างานอัปเดตมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความคืบหน้า แต่มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้หมดเด้อพี่น้อง มีต่อเฮ็ดโอพร้อมมื้อนี้
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คืออัปเดตถึงประมาณตอนนี้ก่อน ช่วงประมาณ 4 โมงแลง 4 โมงกว่าๆ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจังใด ผมก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ
แต่ว่าสิมีงานเพิ่มก็ทันได้นั่นแหละค่ะ งับไปก่อน
แต่ว่ามีแน่แม่นบ่ เอา
มีค่ะ
อุบไว้ อุบไว้
อุบไว้ก่อน
บอกพี่น้อง มี
มีค่ะ
เอา บอกแบบตื่นเต้น ตื่นเต้น
มีงานต่อเติมเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทันได้บอก อุบไปก่อน
เดี๋ยวมันสิบ่สไปเนาะ
ค่ะ มันสิบ่ตื่นเต้น
มันสิบ่เป๊ปซี่
ค่ะ มันสิบ่เป๊ปซี่
ครับ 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 โอเคครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ